ตอนสุดท้ายแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะพี่เอิร์ธก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายครับ แล้วก็อยากให้มี ตอนมากกว่านี้
มันเร็ว
ทุกคนได้ดูกันได้อย่างแบบอิ่มใจ
เออมันเร็วเหมือนกันเนอะ
เร็วมาก เพราะว่าเรา on Disney Plus อาทิตย์ละ2ตอนก็ค่อนข้างจะเร็วหน่อย
นี่นะคะ
ครับผมก็ ดีใจแหละ เพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วผลงานที่เราทำมัน มาถึงจุดที่แบบจะจบแล้ว แล้วก็เราจะปล่อยตัวละครกลับไปอยู่ในโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาดูกับแฟนๆวันนี้ด้วยครับผม
แล้วจะรู้สึกว่าเอิร์ธกับมิ้นเนี่ยจะรู้สึกว่าผูกพันกับ ซีรีส์นี้เป็นพิเศษเลยนะเพราะครั้งก่อนคือร้องไห้หนักมาก
อ๋อใช่ก็จริงๆแล้วผมผูกพันทุกซีรีส์แหละครับเพราะว่าทุกโอกาสที่ผมได้รับมาผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครเนี่ยอย่างภูผาหรือว่าตัวละครลุงจิมเองเนี่ยรู้สึกว่า ผมทำการบ้านแทบทุกวันเลยมันเลยเป็นความทรงจำที่ น่าจดจำแล้วก็ได้เราได้เรียนรู้จากตัวละครนี้เหมือนกัน
ไปทางฝั่งเปิดเข้าต่างบ้างเป็นไงบ้างคะ
ครับ
กระแสที่ผ่านมา จนถึงวันโอ้ยมันสุดท้าย
ดีครับดีใจครับดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองเนาะผ่านมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
ประมาณ4 วีค
เออเจอกันอีกแล้ว ไม่อยากให้มันจบเลย
เราเจอกันอีก
เราเจอกันอีกแล้วไม่มันดีใจดีใจที่เราเจอกันอีกแต่ว่าแบบมันจบไวครับต้องคิดถึงมากๆแน่ๆครับ
ใช่ครับก็เหมือนที่เขาตังพูดเลยครับรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวครับ เพราะว่าเหมือนจำได้ว่า เมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งมาดู EP 1ไปด้วยกัน แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาดู EP สุดท้ายไปด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนครับช่วยกันส่งตัวละครทุกตัวกลับไปสู่โลกของเขาอย่างมีความสุขนะครับ
ฝั่งพี่มาร์คกัน
ครับผมก็ที่เบิร์ดกับเขาตามบอกว่ามันเร็วไปใช่ไหมครับว่าอยากให้มีต่อแต่ผมรู้สึกว่า แค่นี้ก็เจ็บปวดมากพอแล้วเพราะว่า แต่ละซีรีส์มันแบบ
มาเวชี
เราไม่ฉีกเหรอ
มันเจ็บปวดพอแล้วผมดู EP 1เมื่อวานดูของที่เข้าตังผมโอ้โห
ใจสลาย
แหมะแหมะแหมะผมรู้สึกโอเคพอแล้วแค่นี้เจ็บปวดพอแล้วครับผมรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่มันจบ ที่วันนี้พอดี
เฮ้ยแล้วตอนจบมันจะเจ็บปวดเปล่าวะ
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะต้องรอดู ต้องรอดูอ่ะวิว
โยนเลยเหรอ
โยนเลย
โยนเลย
เราจะมาคลอดลูกในตอนจบหรือเปล่าวันนี้
อะไรครับ
คลอดลูกใน
วิวยังไงเฉลยหน่อยสิจะคลอดลูกกันไหม
อุ้ย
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 วิวเอาวิวรู้สึกยังไงบ้างวิวรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะที่วันนี้มาถึงตอนจบแล้ว ก็อยากให้ทุกคนมาดูบทสรุปพร้อมกัน ว่าจะเป็นยังไง
เอออ่ะ
ฝั่งนี้บ้าง
อ่ะยังไงคะ
หนูอย่าบังโต๊ะลูก บังกันลูก
อ่ะคู่นี้บ้าง
ครับโค้ชรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่ะคู่นี้บ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ครับหมายถึงรู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
มันจะจบแล้วเนอะมันไล่อุด เมื่อวีคที่แล้วเป็นตอนจบของ
รู้สึก อย่างที่พี่มิกบอกอยากให้มันมีแบบถึง EP ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากไม่อยากให้มันยังไม่อยากให้มันจบอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยากร้องไห้อีก
แต่ว่าผมรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรดีใจที่ได้เป็นตัวแทนเขาเรียกว่าอะไร สื่อได้ตัวแทนเป็นตัวแทนแบบ ถ่ายทอดความรัก ของ
อีกมุมมองหนึ่งกับอีกมุมมองของมีมีอ่ะ
อีกมุมมองหนึ่งของผู้พิการทางการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความรักที่ผมว่าเป็นความรักที่สวยงามครับ เป็นความรักที่แบบไม่ต้องใช้คำพูดแต่เป็นการกระทำอะไรอย่างเงี้ยชอบเรื่องนี้
เออ ค่ะเจมีไนน์เพราะว่าอย่างในซีรีส์
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
อย่างในซีรีส์เรื่องนี้ เราต้องรับบทคนที่แบบแบบ ผู้พิการอ่ะเนาะแล้วก็มันมีเรื่องของ
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรโจทย์ของเรื่องของครอบครัวด้วย
อ่าครับ
ต้องเข้าไปอีกอ่ะ
เอาต้องเข้าไปอีก
ไม่ดูใช่เสียงเข้ามา
ได้ไหม
โอเค
ได้
ครับ
รู้สึกยังไงพอแบบ
รู้สึก
มันสะท้อนอีกมุมหนึ่งมันไม่ใช่แค่แบบเอ้ยซีรีส์วายที่
ครับรู้สึกดีใจครับที่ได้มารับบทนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ challenge ตัวเองด้วยเป็นบทที่ดีมากๆด้วยครับ แล้วก็ได้สะท้อนสังคมได้สะท้อน ได้เป็นอีกหนึ่งเสียงให้กับผู้ที่เป็นพิการทางการได้ยินครับ ในการเล่นตัวละครฮาร์ทตัวนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับได้ เรียกว่าอะไรถ่ายทอด ความรักอีกแบบหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นขนาดนั้นใน GMMTV ครับก็ดีใจครับ
ซึ่งจากที่เราบอกว่าตัวละครนี้มันค่อนข้างยากสำหรับเราพอวันเนี้ยมันจะจบแล้วอะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเราให้คะแนนตัวเองแค่ไหน
ให้คะแนนตัวเองเนี่ยเหรอ ผมรู้สึกผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันณขณะนั้นครับ ใช่ เพราะว่าผมก็ แบบไม่รู้ว่าคนที่มีการพิการทางด้านเนี้ย รู้สึกยังไงจริง ๆ หรือว่า เขาจะแบบถ่ายทอดออกมายังไงจริง ๆ ผมพยายามที่จะถ่ายทอดไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในความเข้าใจของผมแล้วกัน
อ่ะสุดท้ายค่ะ คุณก็ถ่ายทอดเต็มที่เหมือนกันนะเพลง
เพลง
ปล่อยก็เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาตรงกลาง
ก็สำหรับผมที่ร้องเพลงพรุ่งนี้นะครับ ก็ ผมก็รู้สึกว่า คือตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจว่า เพลงนี้มันจะเป็น way ไหน คือฟังแล้วมันก็ไปได้ทั้ง way เศร้ากับอบอุ่นให้ความหวังครับก็คือ แต่พอเราเอาเพลงนี้ไปใส่ในซีรีส์แล้ว มันก็สามารถทำให้คนดูแบบอินไปตามนั้นได้ว่า มันให้ความหวังนะอะไรประมาณเนี้ยครับก็
พี่ฟอร์ดได้เช็คไหมได้เช็คคนที่เข้ามาคอมเมนต์ไหม
อ๋อผมเช็คผมดูทั้งใน YouTube กับแบบ Twitter ครับ ก็รู้สึกว่าคน
อยู่ใน Twitter
เราก็ไปในทวิตเตอร์นะครับ Twitter คือ คนก็รู้ คนก็อินแบบคนก็อินไปกับเพลงด้วย แล้วก็คนก็เหมือนอย่างที่ผมบอกคือแบบไปทั้งสองฝั่งว่าเป็นยังไงบ้างแบบบางคนเขาเศร้าอยู่ฟังแล้วเขาก็จะเศร้าหรือแบบบางคนเขาต้องการความหวังฟังแล้วก็ได้ความหวังผมรู้สึกว่ามันสามารถตีได้หลายแบบครับ
แต่วันนี้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วย
โชว์ปิดท้าย
ใช่ผมใช่ไหม
เออใช่
ให้ตัวแทน
เราจะมีโชว์สับไก่ไหมหรือว่ายังไงจบแล้วเราต้องทำแล้วนะ
เอาสับไก่บนที่แหละฮะ
เออ
ก็มีแน่นอนครับทุกคนมีครับ
มีแน่นอน
หมายถึงว่าไม่ใช่โชว์สับไก่จะมีโชว์ของทุกคนแน่นอนโดยเฉพาะน้องฟอร์ดนี่เป็นโชว์เปิด
อ่า
เอาเฉลยเลยเหรอ
ตายแล้ว
เฉลยเลยเหรอ
พูดต่อไป
แล้วแต่ละคนก็มีโชว์เหมือนกันก็ทุกคนตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่ครับก็ต้องรอดูนะครับ
อ่ะพี่มิกฝากนิดนึงค่ะ ตอนสุดท้ายแล้ว อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาติดตามเรามา
ก็อย่างอื่นเลยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ผมอยากแก้ข่าวนิดนึง
เรื่อง
จริง ๆ แล้ว ผมไม่ได้เอาหัวไปโขกโต๊ะเขาผลักกัน
ว่าทุกคนเชื่อที่ผมพูดไปอ่ะ
เชื่อ ก็คือขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ละกันพระจันทร์มันไก่ครับผม Moonlight Chicken ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ดูอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่เล่ามุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรัก แล้วก็จริงๆแล้วมันมีมุมมองในหลายมุมมองมากครับผมก็อยากจะให้ทุกคนมาลองดูกันเพราะซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ ผมว่าสุดท้ายแล้วมันสอนอะไรใครในหลาย ๆ คนมันเป็นเรื่องของ generation gap แล้วก็มันเป็นเรื่องของความคิดของทุกคนที่มันแตกต่างกันแต่ทุกคนมีมุมมองของตัวเอง ถ้าเกิดเราได้ดูแล้ว เราได้คิดตามตัวละครในแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะเข้าใจทุกมุมมองของตัวละครครับผมก็อยากจะฝากทุกคนได้ดูนะครับ
อันนี้ inter fan หน่อยเจมีไนน์
ขอบคุณแฟนๆ
นอกจากแฟนไทยแล้วก็มีแฟนต่างประเทศด้วย
ไปเลยไปเลยตรงกลาง
เดินไปเลยเหรอ
มาเลย
안녕하세요. Hello, Interfans. Thank you for supporting Moonlight Chicken until the very last episode. We are very happy to be able to have the first fan meet for the first EP of Moonlight Chicken and also the last EP. So thank you for your support, and we're hoping to see all of you guys very soon in the next series or maybe in the next fan meet. Thank you.
โอ
เคขอบคุณค่ะ
เขาตามบอกว่าเขาตามจะแปล
แม่
เขาพูดว่าอะไรแปลให้ฟังหน่อย
สุดยอด ขอบคุณครับ